การที่ ประชาชนสมัครเป็น มนุษย์ทองคำวินัย มีวินัยไป40 ปี ท่านอาจจะรู้สึกอึดอัดโอ้โหต้องมาเป็นทาสอะไร40 ปีอีกเหรอ ไม่ใช่ละครับท่านเข้าไปดูหมายว่า ไอ้การเป็นมนุษย์ทองคำวินัยเนี่ยมันเกิดประโยชน์อะไร นะมันไม่ได้เป็นทาสนะครับแต่ว่าท่านเป็นไทยเลย เพราะท่านจะมี มันเป็นการแบ็คค้ำประกันค้ำประกันเงินที่ท่านจะได้คนละ6 ล้านหรือ20 ล้านนะ เพราะวินัยของท่านนั่นแหละมันมาค้ำประกันเพราะวินัยของท่านจะเอาไปใช้ในระบบการค้าแบบใหม่ที่เรียกว่า พอเพียงยิซึมเป็นระบบการค้าใหม่นะ ไอ้ระบบการค้าอย่างเงี้ยมันเป็นระบบการค้าใหม่ของโลกที่มาแทนทุนนิยมไง มาแทนทุนนิยมนะฮะ เพราะนั้นก็จะต้องเรียนรู้ว่า ไอ้ระบบการค้าใหม่เป็นยังไงแล้วเราก็มีวินัย ไอ้วินัยของท่านเนี่ยจะต้องไปทำการซื้อขายกันในระบบการค้าใหม่ เมื่อมีการซื้อขายเงินสะพัดหมุน แล้วก็ไปต้องสร้างเมืองมันต้องสร้างเมืองนะฮะ city เนี่ยสร้างเมืองนะฮะ เหมือนสร้างจังหวัด600จังหวัดทั่วโลก ทำไมจึงได้600จังหวัดทั่วโลกเพราะชาติสมาชิกต่างๆก็จะต้องสร้างเหมือนกัน แล้วเมืองเนี่ยมันมีสี่สไตล์ เมืองสี่สไตล์นะสไตล์ที่หนึ่งเป็นเมือง chipset เมืองที่อยู่ภายใต้ chipset เมืองไฮเทคเมืองปัจจุบันที่เราเป็นอยู่เนี่ยเมืองที่สองเป็นเมืองย้อนยุคกรุงศรีอยุธยาเป็นเมือง slow life เมืองที่สามเป็นเมืองเยียวยารักษาสิ่งแวดล้อมโลก เมืองที่สี่เป็นเมืองกึ่งพุทธกาล ช่วงกึ่งพุทธกาลหรือ สงครามโลกก่อนสงครามโลกที่หนึ่งและสองที่อยู่แถวนั้น นะจะมีเมืองอยู่สี่สไตล์อย่างเงี้ย ไอ้เมืองที่น่าสนใจคือเมืองสิ่งแวดล้อมโลกอ่ะ เพราะเราไม่ต้องอยู่ทั้งประเทศไทยอยู่ติดทะเลกับป่าเขาใช่ไหม ไอ้ พวกที่อยู่ทะเลก็ไปสร้างเมืองเลยเป็นเมืองอยู่ในทะเลนะครับทั้งเมืองลอยน้ำแล้วก็เมือง เป็นเมืองอยู่ทั้งใต้น้ำทั้งทะเลเพื่อจะเยียวยารักษาทะเล แล้วก็ผลิตออกซิเจนทำกสิกรรมพืชสีเขียวพืชสีเขียวใต้ทะเลจะผลิตออกซิเจนได้มากกว่าป่าเขาได้มากกว่าป่าดงดิบ ทะเลเนี่ยผลิตออกซิเจนได้มากกว่าป่าดงดิบนะฮะเพราะฉะนั้นผลิตออกซิเจนให้กับโลกเพราะฉะนั้นเราก็จะรับทำหน้าที่ผลิตออกซิเจนให้กับโลกไงก็จะรับผลิตอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้น ไอ้เนี่ยคือผมก็ไปอยู่นี่แต่ละเมืองอยู่ไม่เกิน4 ปี ย้ายทีก็เช่นมากรุงศรีอยุธยาเงี้ยมายุคกรุงศรีอยุธยาท่านก็ ไม่ต้องใช้มือถืออะไรท่านเข้าไปอยู่ในกรุงศรีอยุธยาใช้กงใช้เกวียนใช้ชีวิตแบบยุคกรุงศรีอยุธยาเลย ทำไมต้องมีเมืองสี่สไตล์เพื่อไม่ให้อยู่ภายใต้ New World Order ไม่อยู่ภายใต้ใครมาควบคุมแต่ละเมืองจะมีสกุลเงินของตัวเองต่างหาก นะแล้วท่านจะมีเงินท่านได้คนละ20 ล้าน10 ล้านอยู่ในประเทศไทยอีก10 ล้านไปอยู่ต่างประเทศไอ้10 ล้านก็จะ แบ่งกระจายมายังแต่ละเมือง4 เมืองเมืองหนึ่งก็อาจจะมีทุนเข้าไปอยู่สัก 250,000 ล้าน กรุงศรีอยุธยาท่านมีเงิน 250,000 ล้านก็ไปตีเป็นเงินกรุงศรีอยุธยาครับออกมาเป็นเหรียญอะไรก็ว่าไป เป็นเงินประจำอยู่เลยนะประจำอยู่นะ ท่านหมุนเวียนนี่สี่เมืองหมุนเวียนไปสัก2 หรือ 3 รอบจนอายุ45ไปแล้วก็ไม่ต้องละ หลังจาก15ท่านอิสระละ ไอ้เงินที่ท่านอยู่ตามเมืองต่างๆ4เมืองก็มาระดมอยู่รวมกันได้แต่อายุยังไม่เกิน45เงินจะประจำอยู่ตรงนั้นเลยเวลาท่านเข้าไปก็ไปใช้ชีวิตนั้นแล้วก็ ใช้เงินสกุลเงินระบบเงินภายในตรงนั้นชีวิตท่านก็จะไม่เบื่อท่านก็จะโอ้ ตอนนี้อยู่ในเมืองชิปเซ็ตไฮเทคพอไปอีกเนาะพอครบ4 ปีท่านก็ย้ายไปอยู่เมืองโบราณแล้ว ไม่ต้องไปเที่ยวแล้วท่านก็อยู่เมืองโบราณแล้วถ้าอยู่เมืองโบราณ4 ปีท่านอาจจะไปเที่ยวทุกๆปีไงทุกๆปีทุกคนต้องหยุด2 เดือนนะ อยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ต้องหยุด2 เดือน2 เดือนท่านก็ ไม่ต้องเป็นคน จะเป็นคนโบราณก็ได้หรือจะเป็นคนยุคใหม่ก็ได้พอ2 เดือนเป็นอิสระฟรีไงถ้าท่านยังอยู่โบราณท่านก็ไปเที่ยวเมืองโบราณของประเทศอื่น ก็เข้าไปสู่เมืองโบราณประเทศอื่นเหมือนกัน ก็อยู่เงี้ยแล้วค้าขายก็ไปเงี้ย ไปค้าขายประเทศอื่น เดินทางก็ คือเมืองโบราณเนี่ยเราไม่ใช่โบราณ 100% เป๊ะ จะมีของไฮเทคเข้าไป 20% อนุญาตให้มี 20% เพื่ออำนวยความสะดวก เพื่อปรับอะไรเนี่ยนะต้องมีของ 20% นะแค่นั้นเอง นะ อันเนี้ยคือเมืองย้อนยุคคนก็ไม่เครียดนะ แล้วก็มันทำให้ไม่บริโภคอะไรมากมาย แต่ถ้าเมืองมีเมืองสไตล์เดียวนะ เมืองเชิงเดี่ยวสไตล์เดียวนะโอ้โหมีแต่แข่งขันใช้ทรัพยากรเยอะแยะมากมายอะไรมันถูกควบคุมโดยคนเดียวหมด ควบคุมอยู่นั่นน่ะ AI มันควบคุมหมดไอ้ที่ตัดออกเลย ครบ4 ปีแล้วคุณมาอยู่เมือง ไม่มีมือถือคุณอยู่อย่างธรรมชาติอยู่อย่างมนุษย์อยู่อย่างศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ความเป็นมนุษย์มันก็จะเกิดอันนี้คือ ประเทศไทยสไตล์ประเทศไทยเป็นอย่างนี้ เราไม่ได้ขายเมืองอะไรที่เขาจะสร้างกันใหญ่โตมโหฬารอะไรเมือง เราขายวิถีชีวิตความเป็นมนุษย์ มีเมืองย้อนยุค ประเทศอื่นที่เป็นชาติสมาชิกเราก็จะสร้างเมืองย้อนยุคเหมือนกัน เขาก็ย้อนยุคแล้วแต่เขาจะย้อนยุคไปกี่ปีกี่ร้อยปีก็เรื่องเขา เราก็เปลี่ยนบรรยากาศจากกรุงศรีอยุธยาก็ไปประเทศอื่นไปย้อนยุคประเทศอื่นเงี้ย เนี่ยเราอยู่ในช่วงย้อนยุคเนี่ย4 ปีอ่ะแล้วจึงจะ ไปเมืองสิ่งแวดล้อม เมืองสิ่งแวดล้อมอยู่อีก4 ปีก็ไปเมือง กึ่งพุทธกาลหรือเมืองก่อนสงครามโลกอ่ะ นะก่อนสงครามโลกกับ ไม่เกินหลังสงครามโลกอ่ะเรียกว่าเอาหลังสงครามโลกครั้งหนึ่งแล้วกันนะจะอยู่ในช่วงนั้นนะ แล้วก็พอจบจากนั้น4 ปี คือเมืองก่อนสงครามโลกนี่เป็นเมืองกีฬานะเน้นพลังงานเน้นกีฬาธรรมชาติ ไม่เน้น สิ่งแวดล้อมสกปรก เพราะฉะนั้นไอ้สามเมืองเนี่ยมันทำให้เราไม่ต้องไปเร่งรีบใช้ทรัพยากรมากนะมันมี3 เมืองไง แล้วจึงกลับมาทีเมืองไฮเทคอันนี้มันต้องใช้ทรัพยากรมากเพราะฉะนั้น โลกก็จะไม่ป่วยมาก เพราะว่าเราเมืองอีกเมืองเป็นเมืองเยียวยาโลกไงมันก็ไม่ได้ใช้ไฮเทคอะไรมากมาย อยู่ในธรรมชาติ มันทำให้ลดความร้อนแรงของโลกลงเนี่ยไป 3 ใน 4 3 ใน 4เพราะเมืองไฮเทคมันมีแค่เมืองเดียว นะเมืองไฮเทคก็จะกลายเป็นเฮ้ยจากที่มันมีเมืองเดียวทั้งโลกทั้งใบนั้นเป็นเมืองไฮเทคหมดนะ อยู่ๆโอ้โหถ้าเรามีชาติสมาชิกมันทำให้โลกมันลด อะไรลงไปได้เยอะลดพลังงานลดใช้อะไรลดไปได้เยอะเลยเพราะมันอยู่อย่างธรรมชาติ อย่างคุณอยู่กรุงศรีอยุธยาคุณก็ ไม่ต้องใช้พลังงานน้ำมันไม่ต้องใช้ คุณใช้ความเป็นธรรมชาติรวมทั้งไอ้ โซลาร์เซลล์นี่ก็เอามาใช้ได้เราอนุญาตไง 20% ก็มีโซลาร์เซลล์กันกลางคืนไม่ต้องใช้ตะเกียง ใช้โซลาร์เซลล์ก็ได้อย่างเงี้ย มัน apply กันอยู่ 10-20% ไม่เกิน 20% มันก็มันลดพลังงานไปไงไม่ได้ใช้พลังงานมากมาย โลกก็ไม่ต้องสกปรกไม่ต้องเสียหายมากมายสิ่งแวดล้อมก็ไม่ได้เสียหายมากก็มีเวลาฟื้นฟูยืนนานนี่แหละคือเส้นทางที่ถูกแล้วที่ประเทศไทยนำเสนอต่อโลกอ่ะอันนี้แหละครับนะเห็นภาพนะครับ เมื่อเห็นภาพแล้ว เรานี่แหละเป็นผู้นำของโลกในยุค AI นี่คือตัวตนประเทศไทยเราจะเป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ นี่คือซอฟต์พาวเวอร์ไทยทั้งสี่อันเนี่ย เราจะไปถือดุลที่3ของโลก ดุลที่1อเมริกานาโต้ดุลที่2จีนรัสเซีย เราสร้างเงินสกุลบริกขึ้นมากันอยู่เนี่ยเขาจะใช้เงินบริกนะ เราก็สร้างเงินสกุลเราเหมือนกันขึ้นมาเราก็มีเงินของเรานี่ไงเงินบาทเนี่ย นะ ดิจิตอลบาทเนี่ยก็ได้ก็เป็นสกุลเงินของเราเหมือนกัน นะ ก็ เห็นภาพนะนี่คือเรื่องราวที่คนไทย ต้องตื่น มาคิด แบบนี้ แบบโสดาบันธิปไตยเนี่ยนะเราต้องเชิญทุกท่านตื่นกันทั้งบ้านทั้งเมืองครับผมแอดธรรมธิปไตยยินดีต้อนรับทุกท่านครับ สวัสดีครับ